ภูอ่าวน้อยพาเพื่อนมาทำทำปุ๋ยน้ำชีวภาพไว้ฉีดเองนะครับ มีเพื่อนคอมเมนต์มาครับเขาไม่รู้วิธีนะครับ เราก็ทำในสูตรของเราให้ดูนะครับ ทำง่ายๆครับหนึ่งเราเตรียม ของที่จะจะมา จะมาทำ ก็มีสับสับปะรดนะครับสับปะรดเนี่ยเป็นโทฉีกตาที่มันเกิดปัญหาจากการหยอดผิดไม่ใช่หยอดผิดพลาด คือการที่เราทำราคาครับ แต่ว่าเราทำช่วงที่มันแล้งจัดกับอากาศที่มันไม่สมบูรณ์มันจะเกิดข้อผิดพลาดแบบนี้ครับแล้วเราเอาส่วนที่มันเป็นเนี่ยมาทำให้เพื่อนดูเพราะความจริงแล้วนี่ขายได้นะครับ เราก็จะมาทำให้เพื่อนดู แล้วก็มีกากน้ำตาลนะครับ แล้วก็พอพอดอนะครับ สารย่อยย่อยสลายแต่ไร่ภูไม่มีไม่มีนะครับ แล้วก็ถังนะครับ แล้วก็น้ำ นี่ครับ น้ำสมมติแค่นี้ถ้าเราไม่ใช้สารเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยย่อยสลายแต่ไม่เป็นไรครับ เราก็จะมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่ว่า เนื้อมันจะฉ่ำ นะ เราให้ทั้งเนื้อเลยครับ ไม่มีใครกล้าลงทุนขนาดนี้ครับฉีกตานี่ เป็นรถที่ถึงว่าจะพิการที่เกินไปนี้นะครับ แต่ก็มีราคาครับ ลงทุนเพื่อแฟนคลับไร่ภูอ่าวน้อยเลยครับ แล้วจะเราจะบอกวิธีอย่างครับ ใช้เนื้อสัตว์ก็ได้ครับ เป็นพวกวัวหมู จะใช้ดีมาก แต่พวกนี้กลิ่นมันจะแรง แล้วก็ปลากลิ่นมันจะแรง แต่เกิดเป็นใช้จะทำจากสับปะรดเนี่ย สับปะรดเนี่ยมันจะไม่ค่อยมี มีกลิ่นกลิ่นมันจะหอม ยิ่งกลิ่นปลานี่ยิ่งแรง เพราะ คนแถบนี้เขาจะใช้บางคนเขาใช้วัวทั้งตัวที่ลูกวัวลูกหมูที่มันตายแล้วครับ มาหมักเลยครับ แต่ว่าเราทนกลิ่นมันไม่ไหวครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกผลไม้เนี่ย มันจะดี มันจะไม่มีกลิ่นเราฉีดอะไรเรามันก็ไม่ต้องมาเหม็นเสื้อผ้าเราครับ เดี๋ยวเราขอได้ไร่ภูขอตัดคลิปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวไป เดี๋ยวเราเราจะใส่ถังเดี๋ยวเราดูขั้นตอนไป อ่าหยุดก่อนหยุดก่อนเดี๋ยว นี่ครับ เราใช้ผลไม้อะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดยิ่งใช้พวก เป็นเป็นพวกกุ้งหอยปูปลาทะเลเนี่ยดี เพราะว่ามันจะมีสารอาหารเยอะ มีพวกอะไรมากฝ่าพวกผลไม้นะครับ นี่ครับ ทำสดๆให้เพื่อนๆดูเลยครับ ได้ได้ทำเองได้ครับ มันไม่ยากครับ แต่ระยะเวลาที่เราจะ จะจะใช้ได้ประมาณสามเดือนครับ มันจะเกิดตัวครับ ตัวหนอนนะอยู่ในนี้เรา นี่ครับดูเนื้อครับ ทำเพื่อแฟนคลับเลยนะครับ ก่อนนะครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ภูปอนครับ ดูครับ ดูสีสันของสับปะรดของไร่ภูน้อยครับ ถึงจะจะเขียวนะครับ แต่เนื้อฉ่ำครับ นี่ครับ สับปะรดประมาณส่วนนี้นะครับอ่ะ นะเพื่อนๆเราใส่ลงไป กากน้ำตาลแล้วก็ใส่สารพอดอนะครับ ถ้าถ้าถ้าใช้นะครับ โอเคครับ ร้อนแสงหรือเปล่านี่ก็คนนะครับ คนให้มันเข้ากัน อ่ะ โอเคครับ เข้ากันแล้วครับ ดูมือก็หมดเลยครับ นี่ครับ เราใส่น้ำลงไปครับ ครับ แล้วก็เอาฝาปิด แต่ไม่ต้องแน่นนะครับ เดี๋ยวระเบิด ส่วนไร่ภูทำจะใช้ยางแล้วก็ จะใช้ กระสอบปุ๋ยครับ ปิด นี่คือการสาธิตวิธีการทำน้ำหมักชีวภาพ แบบง่ายๆให้เพื่อนๆนะครับ นี่ครับ แล้วน้ำที่มาจากสับปะรดนะครับ ไปฉีดต้นสับปะรดแล้วจะดี ใบจะ ใหญ่และฉีดทุกอาทิตย์เลยนะครับ เคล็ดลับง่ายๆ การทำน้ำ สับปะรด น้ำ ปุ๋ยน้ำชีวภาพง่ายๆครับ อัปเดตข้อมูลโดยไร่ภูอ่าวน้อยครับ ถ้าเพื่อนไม่เข้าใจอะไรจากคลิปนี้คอมเมนต์มาเลยครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเวลาคลิปมันหมดครับ อัปเดตโดยไร่ภูอ่าวน้อยนะครับ